อ่ะโอเคครับ เรามาต่อกันเรื่องสุดท้ายของ week หนึ่งนะครับ เรื่องสุดท้ายครับเรื่อง TOR ครับ ตอนนี้ก็จะมี assignment ให้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคครับ TOR คืออะไรครับ ก็คือเอกสารที่กำหนดรายละเอียดของงาน หรือโครงการครับว่าจะต้องทำอะไร ขอบเขตแค่ไหน ใช้ทรัพยากรอะไร ใครเกี่ยวข้องแล้วก็มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะ เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าใจตรงกันนะเพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องเข้าใจตรงกันนะครับ ตัว TOR ครับก็คือเปรียบได้กับข้อกำหนด ของสินค้าที่ผู้ซื้อจัดทำขึ้นสำหรับเพื่อจัดซื้อสินค้า แต่ไม่สามารถระบุรายละเอียดได้เหมือนกับสเปคของสินค้า ดังนั้นครับ TOR จึงมีการให้ข้อกำหนดเพียงคร่าวๆ ส่วนใหญ่การเขียน TOR จะประกอบด้วยรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับผม ตัวแรกครับวัตถุประสงค์ของโครงการครับ ก็จะมีการอธิบายเป้าหมายหลักที่ต้องการที่จะบรรลุนะครับ หรือว่าจุดมุ่งหมายนั่นเอง และก็คุณสมบัตินะครับของตัววัตถุประสงค์โครงการที่ดีครับก็คือ มีความชัดเจนครับ บอกให้รู้ว่าทำโครงการไปเพื่ออะไร วัดผลได้ครับสามารถประเมินได้ว่าโครงการสำเร็จหรือไม่ และก็สอดคล้องกับปัญหาหรือความต้องการ ตอบโจทย์สิ่งที่โครงการต้องการแก้ไขหรือพัฒนา แล้วก็มีความสั้นกระชับเข้าใจง่ายครับอ่ะตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงผมไหมครับ เสียงผมออกอยู่ใช่ไหม
ได้ยินค่ะ
อ่ะโอเคนะครับผมอ่ะต่อครับ
อืม
ข้อสองครับการเขียน TOR ครับก็คือการกำหนดขอบเขตงานครับ ก็คือระบุรายละเอียดไปเลยครับว่า งานที่ต้องการเนี่ยดำเนินการเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมองค์ประกอบของขอบเขตงานที่ดีครับ มีกิจกรรมหลักที่ต้องดำเนินการ รายละเอียดของงานแต่ละส่วนนะครับ พื้นที่หรือกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้อง และก็สิ่งที่ไม่รวมอยู่ในงานนะครับจำเป็นที่จะต้องใส่เข้าไป ข้อสามครับผลลัพธ์ที่คาดหวังนะครับกำหนดสิ่งที่ต้องส่งมอบและก็มาตรฐานที่ต้องการเข้าไปใน TOR นะครับ ลักษณะของผลลัพธ์ที่ดีครับ จับต้องได้หรือว่าวัดผลได้ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการครับ แล้วก็ตรงกับขอบเขตงานที่กำหนดไว้ ตอบโจทย์ครับกลุ่มเป้าหมายหรือว่าผู้ใช้ผลประโยชน์ ข้อสี่ครับระยะเวลาและก็แผนการดำเนินงานครับ ต้องกำหนดกรอบเวลาของโครงการให้ชัดเจน ให้ครอบคลุมนะครับผมอ่ะสิ่งที่ควรมีครับ วันเริ่มต้นแล้วก็วันสิ้นสุดโครงการ ขั้นตอนหรือว่ากิจกรรมหลักครับแล้วก็สามครับระยะเวลาของแต่ละกิจกรรม ว่ากิจกรรม A ใช้ระยะเวลากี่วันกี่เดือนกี่ปีนะครับ แล้วก็มีแผนภูมิไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะครับผม ข้อห้าครับงบประมาณครับ ประมาณการค่าใช้จ่ายคร่าวๆที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็องค์ประกอบที่ดีของงบประมาณครับ ยอดรวมทั้งโครงการ อย่างเช่น ห้า ล้าน สิบ ล้าน รายละเอียดการรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆครับ เช่นค่าจ้าง ค่าวัสดุ ค่าอบรมต่างๆ เราต้องมีการระบุเข้าไปให้หมดนะครับ มีเหตุผลคำอธิบายของแต่ละรายการ แล้วก็ต้องสอดคล้องกับกิจกรรมและก็แผนงานที่จะทำอยู่ ตัวอย่างครับ ค่าจ้างวิทยากรอบรม หนึ่ง วันครับ หนึ่ง คนหน่วยละ ห้าพัน บาทนะครับ มีหมายเหตุด้วย ค่าอาหารกลางวันและก็เบรก สามสิบ คน หน่วยละ สองร้อย บาทนะครับ รวมเป็นเงิน หกพัน บาทสำหรับผู้อบรม ค่าจัดทำเอกสารอบรม สามสิบ ชุด หน่วยละ สามสิบ บาท ก็คือเป็นค่าถ่ายเอกสารเนาะ รวมเป็น เก้าร้อย บาท ค่าพัฒนาเว็บไซต์โรงเรียน หนึ่ง ระบบนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ รวมออกแบบแล้วก็จัดทำ ค่าเดินทางแล้วก็ค่าเบี้ยเลี้ยงเป็นเหมาจ่ายนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละหน่วยงานด้วยนะครับผม ต่อมาครับข้อ หก ครับ ข้อกำหนดด้านคุณสมบัติและก็เงื่อนไข จะมีการระบุข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับเช่นครับ คุณสมบัติของผู้ดำเนินโครงการนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังช่วงท้ายนะครับผมอ่ะมาดูครับว่าข้อกำหนดที่ดีควรมีอะไรบ้างครับ คุณสมบัติของผู้เสนอราคาครับ ต้องเป็นบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผลงานพัฒนาเว็บไซต์ไม่น้อยกว่า สาม โครงการในระยะ ห้า ปี มีบุคลากรที่เชี่ยวชาญจำนวน สอง คน อย่างน้อย สอง คนนะครับ ไม่เป็นผู้ถูกเว้นสิทธิ์ในการยื่นข้อเสนอจากหน่วยงานราชการอ่ะนะครับ ต่อมาครับในส่วนของการเขียนโครงการครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ชื่อโครงการครับ ตั้งชื่อโครงการให้ชัดเจน กระซับกระชับนะครับ สื่อความหมายแล้วก็ตรงกับเนื้อหา ตัวอย่างเช่นครับ โครงการพัฒนาระบบสารสนเทศบริหารบุคลากร หรือว่าบุคคลนะครับ ก็สองครับ หลักการแล้วก็เหตุผลครับ อธิบายปัญหาความจำเป็นหรือว่าโอกาสที่ทำให้เกิดขึ้นโครงการนี้นะครับ ระบุว่าถ้าไม่ทำจะมีผลเสียอะไร หรือถ้าทำจะได้ประโยชน์อย่างไร ตัวต่อมาครับ วัตถุประสงค์ครับ บอกเป้าหมายของโครงการว่าต้องใช้ว่าต้องการให้เกิดอะไรขึ้น ควรเขียนเป็นข้อๆครับ อย่างเช่นครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ข้อสี่ครับ ขอบเขตงานครับ กำหนดขอบเขตชัดๆว่าโครงการจะทำอะไรบ้าง ระบุสิ่งที่รวมแล้วก็สิ่งที่ไม่รวม อาจเขียนเป็นข้อๆครับ อย่างเช่นครับ การพัฒนาโปรแกรม การฝึกอบรมบุคลากร ข้อห้าครับ รายละเอียดของงานครับ ลงลึกว่าในแต่ละขอบเขตทำอะไรบ้างครับ เช่นครับ พัฒนาเว็บไซต์ห้าหน้า ออกแบบฐานข้อมูลเชื่อมกับ เอ พี ไอ ภายนอก และก็ระยะเวลาครับ กำหนดระยะเวลาทั้งโครงการเช่น หก เดือน โดยแบ่งเป็นช่วงก็ได้ครับ อย่างเช่นมีการพัฒนาระบบเนาะ หนึ่งถึงสอง เดือน วิเคราะห์ระบบ สาม ถึงถึงเดือนที่สี่เนี่ยพัฒนาแล้วก็ทดสอบระบบ นะครับ ตัวอย่างครับการกำหนดระยะเวลาคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นครับจ้างพัฒนาระบบใช่ไหมเอ่อศึกษาความต้องการ เดือนเดียวพอ ออกแบบแล้วก็พัฒนาระบบต้นแบบ นะครับ เดือนอีกหนึ่งอีกหนึ่งเดือน พัฒนาระบบหลัก สอง เดือน ทดสอบแก้ไขอีกเดือนนึงนะครับ ส่งมอบอบรมเดือนนึง แล้วก็รับประกันส่งมอบนะครับก็อาจจะเป็น หนึ่ง ปีอะไรก็ว่าไปนะครับ ตัวต่อมาครับในส่วนของ budget หรือว่างบประมาณ บอกว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ แยกประเภทค่าใช้จ่าย เช่นค่าจ้าง ค่าอุปกรณ์ ค่าอบรมต่างๆ ออกมาให้ชัดเจน แล้วก็คุณสมบัติผู้รับจ้างครับ อ่านะครับ อย่างเช่นครับ มีประสบการณ์ทำโครงการลักษณะเดียวกัน สาม ปีขึ้นไป มีทีมงานที่มีใบรับรอง นะใบรับรองรับรองทางเทคนิค ก็คือมีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนั่นเองนะครับผม ตัวอย่างงบประมาณครับ อ่า อีกครั้งหนึ่งครับ เอ่อ เราต้องการซื้อคอมพิวเตอร์ หนึ่งร้อย เครื่อง ราคาต่อหน่วยก็คือ สองหมื่นแปดพัน ราคารวมก็คือสองล้านแปดแสนบาทนะครับ ค่าติดตั้ง นะครับ ค่าติดตั้ง นะครับ ก็คือเครื่องละ ห้าร้อย บาท รวมเป็น ห้าหมื่น นะครับ ค่าอุปกรณ์ นะครับประกันอุปกรณ์ หนึ่งร้อย เครื่อง ราคาต่อหน่วย ห้าร้อย บาทนะครับ ก็คือ ห้าหมื่น รวมกันเป็น สามหมื่น นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ซึ่งความเป็นจริงนะ เวลาที่ เราไปซื้อคอมพิวเตอร์มาหลายๆเครื่องแบบนี้ครับ มันขึ้นอยู่กับข้อตกลงครับว่า ซื้อเขาเขามาตั้งให้ เอามาส่งของแล้วเราติดตั้งเอง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย หรือ เราซื้อเขาเสร็จปั๊บ รวมบริการติดตั้ง นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือมีรวมบริการติดตั้งอยู่แล้ว เขาต้องเปิด เขาต้องติดตั้งให้เรา เขาต้องเปิดเครื่องให้เรา เพื่อให้เราเช็คตรวจสอบแต่ละเครื่องครับว่าเครื่องนี้ผ่านไม่ผ่าน เครื่องไหนไม่ผ่านก็ต้องเอากลับไปให้เขาหาเครื่องใหม่มาให้ นะครับผม ตัวต่อมาครับ ตัวอย่างคุณสมบัติผู้เสนอราคาครับ แน่นอนต้องเป็นนิติบุคคล หรือบางงานสามารถใช้บุคคลธรรมดาได้ครับ ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็มี วัตถุประสงค์ ตรงกับงานที่ประกาศจัดจ้าง แล้วก็มีประสบการณ์ในงานที่คล้ายคลึงกันครับ หนึ่งถึงสาม งานในระยะเวลา สามถึงห้า ปี มีการแนบเอกสารแสดงผลงานครับ อย่างเช่นสัญญาจ้างหรือว่าหนังสือรับรองการทำงานต่างๆนะมีบุคลากรที่มีคุณสมบัติเหมาะสมครับ อย่างเช่นคุณจ้าง ออกแบบตึกคุณก็ต้องมีวิศวกรที่ ตรงกับงาน จ้างพัฒนาระบบคุณก็ต้องมีโปรแกรมเมอร์ หรือว่ามีความเชี่ยวชาญในด้านด้านนั้น นะครับผมโดยที่จะต้องมีการแนบประวัติมาด้วยนะครับ มีการแนบประวัติมาเลยนะว่า บุคลากรคนนี้เคยทำอะไรมีหน้าที่อะไรทำผลงานอะไรมาบ้าง แนบประวัติมาเลย แล้วก็ไม่ไม่ถูกระงับสิทธิ์ไม่ถูกตัดสิทธิ์นั่นเอง นะครับแล้วก็ไม่อยู่ในการดำเนินการฟ้องร้องคดีทางกฎหมาย อ่ะอย่างเช่นครับ คุณโดนคุณส่งงานไม่ครบ ส่งงานไม่เป็นไม่เป็นตามที่ส่งมอบ ก็ต้องมีการฟ้องร้องกัน ซึ่งระหว่างฟ้องร้องกันอยู่นะครับ คุณไม่สามารถไปซื้อซองยื่นประมูลงานใด ๆ ได้ทั้งนั้น อ่านะครับ เพราะว่าอะไร คุณจะต้องถูกเป็น บริษัทที่ส่งงานไม่ครบ นะส่งงานไม่ครบ หรือเอ่อภาษาทางราชการเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ช่วยพิมพ์มาในช่องแชทหน่อยครับ อืมก็คือคนทำงานไม่สำเร็จนั่นเอง นะเดี๋ยวใครรู้ก็พิมพ์เข้ามาในช่องแชทด้วยนะครับ แล้วก็ข้อห้าครับ ไม่เป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกันกับคณะกรรมการจัดจ้าง นะครับ หรือว่าไม่มีความเกี่ยวข้องในลักษณะที่อาจเกิดผลประโยชน์ทับซ้อนกัน แล้วก็ข้อหกครับ มีสถานะทางการเงินที่มั่นคง ซึ่งตรงนี้ครับเวลาที่เรายื่นซองอะไรเงี้ยเราก็ต้องยื่นข้อมูลการจดทะเบียนบริษัทให้ครบถ้วน ยื่นข้อมูลบัญชีให้ครบถ้วนนะครับว่า บริษัทของคุณ มีกำไรทุกปี นะครับ ไม่ใช่ว่าติดลบทุกปี ถ้าติดลบทุกปีเราก็จะ ตัดบริษัทนี้ออกไปเลย นะครับ ไม่มีสิทธิ์ในการยื่นซองประมูลนะครับผม ตัวต่อมาครับ ข้อเก้าครับ วิธีประเมินโครงการครับกำหนดเกณฑ์การพิจารณาครับ เช่นคุณภาพผลงาน ราคาระยะเวลา นะครับ ก็คือเราจะประเมิน คนที่มายื่นซองด้วยว่าเขาจะผ่านเข้ามาได้ไหม ก็ต้องพิจารณาจากคุณสมบัติที่ว่าไปก่อนหน้านี้ อ่า นี่ครับ ตัวต่อมาครับ ข้อสิบครับ ผลลัพธ์ที่คาดว่าจะได้รับ สิ่งที่จะได้รับนะครับจากโครงการครับ อย่างเช่นครับ ระบบที่พร้อมใช้งาน คู่มือการใช้งาน การอบรมผู้ใช้ นะนี่คือสิ่งที่ เวลาที่แบบหน่วยงานเราอยากได้ ถ้าเป็นหน่วยงานราชการนะครับ อ่า หรือว่าหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานสถานศึกษา เขาจะมีการเขียน TOR ขึ้นมานะครับ ถ้าส่งงานครบนะเขาก็จะมีการเซ็น แล้วก็ส่งมอบงานเป็นงวดๆเราก็จ่ายเงินเป็นงวดๆเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคุณทำงานมาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ๆคุณหายไปหรือว่าส่งงานไม่ตรงกับขอบเขตที่เราส่งที่เราต้องการ ก็จะมีการให้ไปแก้ไข แต่ถ้าคุณไม่แก้ไขตามระยะเวลาที่กำหนดครับ ก็ต้องมีการฟ้องร้องกันขึ้นศาล อ่า นะครับผม อ่ะ โอเคครับ มาดูตัวอย่างวิธีการประเมิน ประเมินผลนะครับ อ่ะ ตัวแรกครับด้านเทคนิค เจ็ดสิบ คะแนนครับ คือดูว่าใครเสนอวิธีการทำงานได้ดีตรงเป้า ก็คือประเมินใครครับ ประเมินผู้เสนอราคานั่นเอง ประเมินผู้ซื้อซองนั่นเอง นะครับ อย่างเช่นครับ เราส่ง TOR ไปเสร็จปั๊บ เขาก็ส่งสเปคมาให้ อย่างเช่นซื้อคอมพิวเตอร์ หนึ่งร้อย เครื่อง นะครับ TOR เรากำหนดกว้างๆ ให้ cover อ่า อย่างเช่น ซี พี ยู สองถึงห้า สองถึงสาม จิก ก็คืออาจจะเข้าได้ Core ไอ ห้า หรืออีกบริษัทหนึ่งเสนอเป็น Core ไอ เจ็ด ไปเลย นะครับ แล้วราคาถูกกว่า นะแต่เราก็ต้องมาดูคุณสมบัติเขาด้วยว่าคุณสมบัติเขาผ่านไหม หรือว่าเป็นเป็นบริษัทรายแรกที่จะประมูลงานประมูลงานเรารายแรก ซึ่งตรงนี้เราปัดตกได้เลย เพราะว่าอะไร ข้อกำหนดบอกว่าต้องมี ประสบการณ์รับงาน หนึ่งถึงสาม งานภายใน สาม ปี ห้า ปีนะครับ มีแผนการทำงานที่ชัดเจน มีทีมงานที่มีประสบการณ์นะครับ มีผลงานใกล้เคียงที่เคยทำมีไอเดียเสริมนะครับ ด้านราคาครับ ใครเสนอราคาถูกที่สุดจะได้ สามสิบ คะแนน นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นวิธีการจัดซื้อจัดจ้างภายในประเทศไทยที่เป็นระบบราชการ นะระบบราชการนะครับ ตัวอย่างเช่นครับ เอ่อเราเคยเป็นนักวิชาการคอมที่มหาลัยหนึ่ง อ่าอยู่ๆวันหนึ่งครับเขาบอกว่าให้ไปเป็นกรรมการตรวจรับให้หน่อย ซื้อคอมมาหนึ่งร้อยเครื่อง ซื้อคอมมาหนึ่งร้อยเครื่องนะครับอ่ามีคนทำ TOR ให้เสร็จปั๊บ แล้วก็มีคน ยื่นโปรไฟล์บริษัทมาประมาณสิบกว่าบริษัท ยื่นโปรไฟล์บริษัทมาสิบกว่าบริษัท นะครับ แล้วเราก็มาคัดเลือกอีกทีหนึ่งครับว่าบริษัทนี้มีประวัติเคยรับงานราชการไหม อย่างเช่นซื้อคอมพิวเตอร์ แต่รับงานเขียนโปรแกรมถามว่ามันเป็นงานประเภทเดียวกันไหม นะมันงานคนละประเภทนะครับ แต่มันมันมีความเกี่ยวข้องกัน เราถือว่าเป็นงานคนละประเภท อ่ะ แล้วถ้าอีกบริษัทหนึ่งบอกว่าเคย ขายปรินเตอร์ให้กับสตงหนึ่ง หนึ่งพันเครื่องสมมุตินะ ซึ่งแบบนี้ครับก็ถือว่าเป็นงานที่มีความเกี่ยวข้องกัน นะมีความเกี่ยวข้องกันนะครับ เราก็นั่งคัดเลือกบริษัทครับ มีประสบงาน มีประสบการณ์รับงานหน่วยงานภาครัฐ สามถึงห้า ปี มีงานที่ คล้ายๆกัน มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เซลล์มีประสบการณ์นะครับ มีใบรับรองว่าผ่านการทำงาน มีมีประสบการณ์ว่าเคยขายบริษัท ขายสินค้าให้กับบริษัทนู่นนี่นั่น นะครับ แล้วก็ มีอะไรอ่ะ ก็คือ การเงินของบริษัทก็ต้องมีกำไรต่อปี นะมีกำไรต่อปี แล้วก็บริษัทนั้นครับก็ต้อง เอ่อรับงานด้านนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่า เขาอยู่ๆเขาขายเขาเขาแบบทำก่อสร้างอ่ะ แล้วคุณไปเอาบริษัทเขามาเพื่อจะจะขายคอมให้คุณอ่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องปัดตกนะ นะเพราะว่าอะไรมันไม่เข้า นะครับ มันไม่เข้ากับประสบการณ์เออมันไม่เข้ากับผลงานใกล้เคียงที่เราจะเรียกเขามาขายคอมให้เรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปัดตกไปนะครับ แต่ความเป็นจริงเกิดอะไรขึ้นครับ ความเป็นจริงกับทฤษฎีซึ่งแตกต่างกัน นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะคัด ถึงแม้ว่าเราจะคัดบริษัทจาก ยี่สิบ เหลือแค่ ห้า บริษัทก็ตาม สุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็คือบอสสูงสุดนั่นแหละครับเขาเป็นคนเลือก อ่าถึงแม้ว่าคณะกรรมการ ห้า คนตั้งใจจะเลือกบริษัทนี้ เพราะว่าอะไรโปรไฟล์ดี โปรไฟล์น่าเชื่อถือนะครับ มีผลงานนะครับ ทุกคนเลือกบริษัทนี้ แต่สุดท้าย คนที่เลือกคนสุดท้ายก็คือบอส <laughs> ก็คือบอสนะครับ เราจะไม่เรียกว่าล็อกสเปคนะครับ เราจะเรียกว่า บอสเขาอยากเลือกบริษัทนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเบื้องลึกมากกว่านั้น อ่านะครับ นี่ก็คือประสบการณ์ที่เจอมา ประสบการณ์ที่เจอมานะครับ และสุดท้ายถามว่าได้ไหมคอมพิวเตอร์ร้อยเครื่องก็ได้ ได้เสร็จปั๊บเราก็มาตรวจรับอีกทีหนึ่งครับ มาตรวจรับอ่าบริษัทเอาคอมพิวเตอร์มาส่ง เอามาส่งล็อตแรกห้าสิบเครื่อง อ่าไม่ไม่เปิดไม่เช็คไม่ดึงออกจากลัง เราตรวจรับไหม เราก็ไม่ตรวจรับครับ เราไม่ตรวจเราบอกไม่ตรวจคนอื่นจะตรวจก็ช่างเขาแต่เราไม่ตรวจ เออนะครับเราบอกว่าคุณต้องเอาคอมพิวเตอร์ออกจากกล่องนะ แล้วก็มาตั้งบนโต๊ะนะครับ แล้วก็เปิดให้เราเช็คดูว่าเออมันเปิดติดไหมมันมี Windows ไหมมีซอฟต์แวร์ที่กำหนดไหม อ่าเมาส์คีย์บอร์ดมีไหมใช้งานได้ไหม อ่านะครับเราก็ต้องมาเช็ค สินค้าที่เขาส่งมอบอีกทีหนึ่ง เช็คสินค้าส่งมอบต้องมาเปิดดูสเปคแล้วว่าเออ ซี พี ยู คุณตรงที่คุณระบุไว้ไหม แรม ฮาร์ดดิสก์การ์ดจอ เมาส์คีย์บอร์ด นะครับเช็คหมดครับว่า สิ่งที่เราออก TOR ไปปั๊บแล้วก็เขาเสนอราคามาเนี่ยมันอยู่ในกรอบ TOR ใช่ไหมว่ามันตรงกับที่เขาเสนอมาครั้งแรกหรือไม่ อ่านะครับผมก็ต้องเช็คให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะเซ็นรับนะคนที่ทำทำงานพวกนี้ก็คือเหมือน เหมือนแบบขาเข้าคุกไปไปไปข้างหนึ่งแล้วครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการป้องกันตัวเอง นะป้องกันตัวเองแต่ถ้าเป็นบริษัทเอกชน นะครับก็คงมีโครงการแหละไปเสนอบอสเสนอบอสเสร็จปั๊บบอสอนุมัติก็ขอใบเสนอราคาใบเสนอราคาเสร็จปั๊บบอสโอเคก็ซื้อเลยจบแค่นั้นก็มีการตรวจรับหรือบางบริษัทครับเขาไม่ได้ซื้อคอมมาไว้ที่ออฟฟิศนะเขาจะใช้วิธีการเช่า อ่ะมีไหมครับบริษัทไหนบริษัทใครที่ยังเป็นการเช่าคอมพิวเตอร์มาใช้อยู่ มีไหม อ่านะส่วนใหญ่ก็จะมีการอ่ามีครับคุณณัฐพลบอกว่าเช่า สามถึงห้า ปี สามถึงห้า ปีแล้วก็เปลี่ยนทีหนึ่ง นะครับข้อดีของการเช่าคืออะไรครับ หนึ่งไม่ต้องดูแลเองครับถ้าเครื่องไหนเสียก็แค่แจ้งบริษัทบริษัทก็ยกไปเราเอาเครื่องใหม่มาเปลี่ยนให้ อ่าแต่ข้อเสียคือเราไม่ได้คอมพิวเตอร์มาไว้ที่มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ของเราจริงๆไงครับอืมซึ่งหลายๆโรงเรียนนะในในในกทมเขาก็ทำอย่างนั้นนะครับเขาใช้วิธีการเช่านะเพราะว่าอะไรเขาไม่เขาไม่มีเงินมาจ้าง ไอ ที support ครับเขาก็เลยใช้วิธีการเช่าคอมพิวเตอร์มาใช้ในในออฟฟิศในโรงเรียน นะเครื่องไหนพังก็เรียกเขามา ยกเครื่องกลับไป แค่นั้นจบ นะครับอ่าแล้วมีการเช่าออกอีเวนต์แน่นอนครับมีคนยกคอมพิวเตอร์มาตั้งให้มีคนเซตระบบให้เออไม่ต้องยกคอมพิวเตอร์จากบริษัทไปเองนี่ก็เป็นข้อดีครับ อ่านะครับที่พูดมาก็คือ <laughs> ใช้เงิน <laughs> นะครับใช้เงินนะครับใช้เงินจัดการนะครับไม่ต้องใช้พนักงานจัดการนะครับอ่ะ มาดูตัวอย่างครับเอ่อ TOR นะครับ จัดซื้อคอมพิวเตอร์ หนึ่งร้อย เครื่องนะครับผมซึ่งตรงนี้ ก็มีลิงก์นะครับให้ทุกคนเข้าไปดูตัวอย่าง อ่ะนะครับ ตัวอย่างแรกครับ ไฟล์ค่อนข้างใหญ่นิดนึง แล้วก็ตัวอย่างที่สองครับทุกคนอ่ะลองเปิดขึ้นมาดูครับ อ่ะนี่ครับตัวอย่างของ TOR นะครับตัว TOR ครับเวลาที่ เราระบุ ซี พี ยู นะสมมุตินะ เราจะไม่ระบุนะว่าต้อง ไอ ห้า Gen สิบสอง นะครับเขาไม่ได้ระบุแบบนั้นเวลาที่เราเขียน TOR ครับเราก็ต้องมีการระบุให้ cover ให้ครอบคลุมนั่นเองเราจะไม่ระบุตรงๆครับว่าเป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี ซี พี ยู Intel ซึ่งแบบนั้นเขาเรียกว่าเป็นการล็อกสเปค อ่าเป็นการล็อกสเปคแต่ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ไม่ใช่ล็อกสเปคครับล็อกบริษัท <laughs> นะครับผม นี่คือตัวอย่าง TOR ครับ เนาะหนึ่งถึงห้าหน้า หนึ่งถึงห้าหน้านะครับผม อันนี้ก็เจ็ดหน้านะครับว่าอยากซื้อคอมพิวเตอร์หนึ่งร้อยเครื่อง อ่ะนี่ครับ ข้อกำหนดนะครับกำหนดสเปคคอมพิวเตอร์ด้วย อ่าสเปคของผู้เสนอราคาด้วย นะครับแล้วก็ใครเกี่ยวข้องเนี้ยก็ต้องมานั่งเซ็นทุกคนเลยไหมครับ อ่าต้องมานั่งเซ็นทุกคนเซ็นทุกหน้าด้วย นะครับเพื่อให้ มันรัดกุมที่สุด นะครับคนที่อยู่ในกรรมการชุดนี้ก็คือ ขาเข้าคุกไปข้างหนึ่งครับเพราะฉะนั้นก็ต้องป้องกันตัวเองครับนะเวลาที่เราจะทำอะไรเกี่ยวพวกนี้ นะครับผม ส่วนคนที่เป็นหน่วยงานเอกชนนะครับไม่ไม่ได้ยุ่งแน่นอนใช่ไหม คนที่ทำงานเอกชนเวลาจะซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ยจะต้องออก TOR มีจัดซื้อจัดจ้างไหมครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีเนาะส่วนใหญ่ก็แค่ มีโครงการนำเสนอผู้บริหารแล้วก็ขอใบเสนอราคาผู้บริหารโอเคก็อนุมัติได้เลยนะครับอนุมัติได้เลยอ่ะโอเคครับมีเวลาว่างก็ไปนั่งดูตัวอย่างของ TOR ที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับผมอ่ะเรื่องต่อมาครับเรื่องต่อมา การจัดหาฮาร์ดแวร์ครับ อ่ะมีสามแบบครับ มีสามแบบถ้าจัดซื้อครับประหยัดที่สุดในระยะยาวสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ครับ นะครับแต่ข้อเสียครับต้องชำระเงินก้อนใหญ่ในครั้งเดียวและก็ เสี่ยงนะถ้าอุปกรณ์มันล้าสมัย แต่ถ้าเป็นการเช่าครับ เช่าระยะสั้นครับมีความยืดหยุ่นสูงครับใช้งานได้ดีกับงานที่ต้องใช้เทคโนโลยีใหม่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ต้องชำระเงินก้อนใหญ่ เดี๋ยวนะทำไมฟอนต์ผมมันเพี้ยนๆงี้ แล้วก็ข้อเสียครับมีค่าใช้จ่ายสูง ข้อจำกัดหน่วยงานและก็ข้อจำกัดในการใช้อุปกรณ์นะของคนที่เช่ามาใช้นะครับบางทีครับเวลาที่เราเช่ามาใช้เราไม่สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้เองนะควรจะเปลี่ยนเมาส์เปลี่ยนคีย์บอร์ดเปลี่ยนสายเปลี่ยนจอเปลี่ยนอะไรก็คือต้องเรียกบริษัทมาจัดการให้เท่านั้น นะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปทำเองมันก็ผิดสัญญา ผิดสัญญาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอ่านะครับ ตัวต่อมาครับ การเช่าซื้อครับก็คือออกเงินเป็นงวดๆนะครับ ได้รับบริการที่ดีจากผู้ขาย มีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าการเช่านะครับ แต่ข้อเสียครับ มีค่าใช้จ่ายสูงกว่าการซื้อสด แล้วก็มีข้อใช้จ่ายมีข้อจำกัดครับ ในการใช้อุปกรณ์ครับ อย่างเช่นถอดเองเท่ากับหมดประกันนะครับ ถอดเองเท่ากับหมดประกันนะครับผม อย่างเช่น เอาง่ายๆครับโน้ตบุ๊กเรานี่แหละ เราซื้อออกจากร้านเสร็จปั๊บนะครับผม มีมีวันนี้ไป search เว็บเจอแรมถูกจากแรมสิบหกเราจะเปลี่ยนเป็นหกสิบสี่ครับ เราก็แกะเองถอดเองครับ แกะเองถอดเองปั๊บนะครับ ไปเจาะสติกเกอร์ปั๊บหมดประกันทันทีนะครับผม นี่ก็คืออย่างเช่นโน้ตบุ๊กนะ แต่ถ้าเป็น พี ซี มันก็คือรับรับประกันอุป by อุปกรณ์ by อุปกรณ์นะ แรม ซี พี ยู ฮาร์ดดิสก์ การ์ดจอคือแยกกันรับประกันนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนตัวไหนออกนะครับ ถ้ามันยังอยู่ในประกันก็คือยังใช้ได้อยู่นะครับอ่ะต่อมาครับซอฟต์แวร์ครับ วิธีจัดหานะ ถ้าเราพัฒนาระบบขึ้นมาเองครับ ก็ตอบสนองความต้องการผู้ใช้ได้อย่างเต็มที่ครับ เมื่อเกิดปัญหาก็ได้ดูแลทันทีจากโปรแกรมเมอร์ภายในหรือว่าบุคลากรภายใน แต่ข้อเสียครับต้องจ้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมานะครับ อย่างเช่นครับ บางโรงพยาบาล มีการจ้างที่ปรึกษามานะครับ จ้างบุคลากรภายในครับ โปรแกรมเมอร์เหมือนกันนี่แหละ เดือนละ สองหมื่น นิดๆ แต่พอจ้างที่ปรึกษาเดือนละ หกหมื่น นะครับ ก็ต้องจ้างที่ปรึกษามานั่งด้วยเพื่อให้หน่วยงานนะครับ มันมีความน่าเชื่อถือน่าเชื่อถือของระบบที่จะนำมาใช้นะครับ ต่อมาครับ ถ้าเราใช้บริการจากแหล่งภายนอกครับ แน่นอนไม่ต้องลงทุนด้านบุคลากร ได้เทคโนโลยีใหม่ทันสมัยครับ แล้วก็มีสัญญาที่ชัดเจนเนาะ แต่ข้อเสียครับ ผู้รับจ้างมืออาชีพมีน้อยนะ บางทีแบบไปเห็นพี่มิตรนะโพสต์รับงานเขียนโปรแกรม สามพัน ห้าพัน <laughs> บริษัทก็ตกลงจ้างสรุปว่าจ่ายเงินปั๊บเขาก็หายไปเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะจ้างเขียนโปรแกรมก็ต้องจ้างกับทีมที่มีคุณภาพน่าเชื่อถือครับ ไม่ไม่ว่าเขาจะเป็นบุคคลธรรมดา แต่ถ้าเขามีผลงานมีการจดทะเบียนก็น่าเชื่อถือ แล้วก็กับบริษัทที่ไม่โดนฟ้อง ไม่โดนล้มละลายนะครับ ก็ต้องนั่งดูดีๆ แล้วก็ถ้าเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปครับ เราสามารถเอามาใช้งานได้ทันทีครับนะ เพราะว่ามันมีการทดสอบมีอะไรมาแล้ว ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผม แต่บางทีครับมันไม่สามารถอัปเกรดเวอร์ชันได้นะ มันไม่อัปเกรดเวอร์ชันได้นะ ซื้อมาปุ๊บขายขาดปั๊บ คุณจะอัปเกรดอะไรเป็นเวอร์ชันใหม่ เพิ่มฟีเจอร์อะไรคือต้องจ้างเขียนใหม่หมดนะครับ ข้อเสียก็คือ เวลาที่เราซื้อระบบสำเร็จรูปมาใช้อะกระบวนการขององค์กรอ่ะมันต้องปรับตามโปรแกรมครับ แต่ถ้าเราเขียนเองก็คือโปรแกรมอ่ะมันตามกระบวนการตาม flow ขององค์กรนะแต่ถ้าเราซื้อโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ก็คือ องค์กรจะต้อง follow โปรแกรมครับ โปรแกรมเขียนมา เอ บี ซี ยังไงคุณก็ต้องใช้แบบนั้นนะคุณก็ต้องใช้แบบนั้นนะครับผมอ่ะโอเค Week หนึ่งจบแล้วนะครับ จบเที่ยงครึ่ง จบเที่ยงครึ่งนะครับผม มาดูในเรื่องของ assignment กันนะครับ assignment มี สาม ข้อด้วยกัน มี สาม ข้อด้วยกันนะครับอ่ะมีใครสงสัยข้อไหนไหม ผมไม่ทำหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง week นะ ก็คือคุณส่งอีกทีก็คือวันกำหนดส่งก็คือวันอาทิตย์หน้านะครับ ยังเป็นงานเดี่ยวนะครับ assignment หนึ่ง เป็นงานเดี่ยว assignment สอง เป็นต้นไป ผมจะให้เป็นงานกลุ่ม ซึ่งคุณก็ดูว่าคุณจะทำกลุ่มหรือคุณจะทำเดี่ยวได้หมดนะครับผมอ่ะโอเคครับ ดูตรง assignment อ่ะเดี๋ยวผม